อนาคต อนางอพอหยุดหวัง สิ่งซึ่งยังมาไม่ถึงจึงแค่ฝัน เป็นจิตปรุงให้กังวลจนยุ่งพัน เป็นเพียงฝันลมแล้งแล้งแห่งจิตปรุง สิ่งผ่านมาเมื่อวันก่อนเพียงย้อนนึก บ้างระลึกถึงสิ่งดีมีสุขสม บางคนเหมือนอยู่ในคุกทุกระทม เป็นการจมอยู่กับคิดจิตปรุงเอา ฉันไม่มีทั้งเวลาอนาคต ทุกสิ่งหมดจบสิ้นกันวันหยุดเขลา มีจิตรู้อยู่ตอนนี้จึงได้เบา หยุดจะเอาใจไปคิดจิตแต่งปรุง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องเวลาเอ่อผ่านบทกลอนร่วมสมัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยชื่อว่า บทกลอนสอนจิตเรื่องเวลานะคะ บทกลอนนี้มาจากช่อง YouTube RuuLaa แจ้งเจริญค่ะ แล้วก็เอ่อเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวคิดของท่านพุทธทาสภิกขุนะคะ โดยเฉพาะเรื่องไม่มีเวลาไม่มีอนาคต ซึ่งก็น่าคิดตามมากเลยนะคะ เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันเนี้ยก็คืออยากจะทำความเข้าใจมุมมองของบทกวีนี้แหละค่ะ ที่ว่าเวลาเป็นสิ่งที่จิตเราเอ่อปรุงแต่งขึ้นมา แล้วเราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ยังไง ไม่ตกเป็นทาสของเวลา โดยใช้การรู้ทันปัจจุบันขณะเนี้ยแหละค่ะ ลองมาดูกันนะคะ
ครับ เป็นแนวคิดที่สำคัญมากเลยนะครับ ในทางพุทธศาสนาเรื่องการรู้ทันความคิดปรุงแต่งเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องอดีตกับอนาคต เพราะมันเป็น อืม เหมือนเป็นต้นตอของความทุกข์เลยก็ว่าได้ การที่นำเสนอผ่านบทกลอนนี่ผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับ มันทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น อาจจะเห็นมุมมองที่เอ่อต่างไปจากอ่านในตำราตรง
งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ จุดยืนหลักๆ ของบทกวีนี้ก็คือบอกว่าเวลาไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคตเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง ๆ ข้างนอกตัวเรา แต่มันเป็นการปรุงแต่งของจิต เราลองมาดูที่บทกวีพูดถึงอนาคตก่อนนะคะ มีท่อนที่ว่า อนางอ พอหยุดหวัง
ๆ อือหือ
สิ่งซึ่งยังมาไม่ถึงจึงแค่ฝัน
ครับ
เป็นจิตปรุงให้กังวลจนยุ่งพัน เป็นเพียงฝันลมแล้งๆแห่งจิตปรุง คำว่าอนางอนี้แบบว่า เก๋ดีนะคะ เหมือนเล่นคำสื่อถึงความไม่แน่นอนของมัน แล้วก็ย้ำว่ามันเป็นแค่ฝัน เพราะยังไม่เกิด แต่ที่สำคัญคือ ตรงที่บอกว่าเป็นจิตปรุงให้กังวลจนยุ่งพันนี่แหละค่ะ อันนี้มันกระทบชีวิตเราตรงๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับคำว่าจิตปรุงหรือจิตปรุงแต่งเนี่ยเป็น keyword สำคัญเลยนะครับ คือธรรมชาติของจิตเราเนี่ยมันคิดมันนึกมันสร้างเรื่องไปเรื่อยอยู่แล้ว โดยเฉพาะการคาดการณ์ไปข้างหน้า จริง ๆ การคิดถึงอนาคตมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ปัญหาคือเมื่อเราไปเอ่อไปยึดติดกับความคิดปรุงแต่งพวกนั้น ไปสร้างความคาดหวังหรือความกลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริง ๆ ไอ้จิตที่มันปรุงเรื่องอนาคตขึ้นมาเนี่ย มันมักจะดึงเราออกจากปัจจุบันทำให้กังวลฟุ้งซ่านเครียด ซึ่งมันก็เป็นทุกข์ที่มาจากสิ่งที่ยังไม่มีจริง ๆ นะครับ บทกวีใช้คำว่าฝันลมแล้งๆเนี่ยก็ แบบว่ายิ่งตอกย้ำเลยว่ามันว่างเปล่าไม่มีแก่นสารอะไรเลย ไอ้ภาพอนาคตที่จิตสร้างขึ้นมา
อืม พอเราตระหนักได้ว่าความกังวลส่วนใหญ่มันมาจากจิตปรุงแบบนี้ ก็น่าจะช่วยให้เราเปลี่ยนท่าทีกับมันได้นะคะ คือแทนที่จะเชื่อทุกอย่างที่มันคิดขึ้นมา ก็อาจจะเออลองตั้งคำถามกับมันดูว่า นี่เรื่องจริงหรือแค่จิตกำลังสร้างภาพอยู่
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยครับ การเริ่มสังเกตเห็นกระบวนการปรุงแต่งของจิตตัวเองเนี่ย คือก้าวแรกเลยครับ ที่จะไม่ตกเป็นทาสของมัน พอเรารู้ทันว่า อ๋อ นี่เรากำลังปรุงแต่งเรื่องอนาคตอยู่นี่นะ อำนาจของความคิดนั้นมันก็จะลดลง เราจะเริ่มแยกแยะได้ครับ ระหว่างการวางแผนแบบมีสติ กับการปล่อยให้จิตมันปรุงความกังวลไปเรื่อยเปื่อย
ค่ะ ค่ะ ชัดเจนขึ้นเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นเรื่องอดีตล่ะคะ บุตรกวีมองยังไง มีท่อนที่ว่า สิ่งผ่านมาเมื่อวันก่อนเพียงย้อนนึก บังระลึกถึงสิ่งดีมีสุขสม บางคนเหมือนอยู่ในคุกทุกระทม เป็นการจมอยู่กับคิดจิตปรุงเอา
อดีตนี้ถูกมองว่าเป็นแค่การย้อนนึกความทรงจำเฉยๆ ซึ่งถ้านึกเรื่องดีๆ มันก็สุขได้ แต่ปัญหาคือตอนที่เราไปจมอยู่กับความคิด โดยเฉพาะเรื่องร้ายๆที่ทำให้ทุกข์ระทม จนเหมือนอยู่ในคุกเลย สุดท้ายก็สรุปว่ามันก็เกิดจากจิตปรุงเอาอีกเหมือนกัน ประเด็นเรื่องการจมนี้สำคัญมากครับ ไม่ว่าจะจมกับความสุขในอดีต หรือจมกับความทุกข์ในอดีต ล้วนเป็นการปรุงแต่งของจิตทั้งนั้นเลย ที่ทำให้เราหลุดออกจากปัจจุบันขณะ การนึกถึงความสุขเก่าๆเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกดีแป๊บๆนะครับ แต่ถ้าเราติดอยู่แค่นั้น มันก็ทำให้เราพลาดความสุขในปัจจุบันไป หรืออาจจะทุกข์เพราะเปรียบเทียบก็ได้ ส่วนการจมอยู่กับความทุกข์ในอดีต อันนี้ยิ่งชัดเลยว่าเป็นการทำร้ายตัวเองซ้ำๆด้วยความคิดที่ปรุงแต่งเรื่องเก่าๆขึ้นมาใหม่ ทั้งๆที่เรื่องมันจบไปแล้ว
การเปรียบเทียบว่าเหมือนอยู่ในคุกนี่เห็นภาพชัดมากเลยนะคะ เหมือนเราขังตัวเองไว้กับเรื่องที่ผ่านไปแล้วด้วยความคิดเราเองเลย
ใช่ครับ
ทั้งที่จริง ๆ ประตูคุกอาจจะไม่ได้ล็อกก็ได้ แต่เราไม่ยอมเดินออกมาเพราะมัวแต่ปรุงแต่งเรื่องในอดีตอยู่
ถูกต้องเลยครับ คุกที่ว่านี่คือคุกทางความคิดที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องร้าย ความสำเร็จ ความล้มเหลว ความสุข ความเจ็บปวด การที่เราปรุงเอาหรือปรุงแต่งเรื่องพวกนั้นซ้ำๆในใจ มันก็เหมือนสร้างกำแพงคุกให้หนาขึ้นเรื่อยๆ การปล่อยวางความคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับอดีตเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้ลืมหรือไม่เรียนรู้อะไรจากมันเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่คือการไม่ให้มันมาครอบงำปัจจุบันของเรา ไม่ให้มันมากำหนดอารมณ์ความรู้สึกเราในตอนนี้
อือฮึเข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง หรือการจมอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว ทั้งสองอย่างนี้ก็ล้วนเป็นผลจากจิตปรุงแต่งที่ดึงเราออกจากปัจจุบันแล้ว และทางออกที่บทกวีเสนอล่ะคะ คืออะไร มีพูดถึงการอยู่อย่างผู้ชนะ อยู่อย่างเหนือกาลเวลา ไม่ให้เวลามากัดเอา ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ บอกว่าน่าสนใจมากเลยค่ะทำยังไงถึงจะเป็นแบบนั้นได้คะ
บทกวีชี้ทางออกไว้ชัดเจนเลยครับ ก็คือการมีจิตรู้อยู่กับปัจจุบันตอนนี้ ขณะนี้ ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับหลักปฏิบัติสำคัญในพุทธศาสนาเป๊ะเลยครับ
ฉันไม่มีทั้งเวลา อนาคต
ครับ
ทุกสิ่งหมดจบสิ้นกันวันหยุดเขลา มีจิตรู้อยู่ตอนนี้จึงได้เบา
อืม
หยุดจะเอาใจไปคิดจิตแต่งปรุง ฉันไม่มีทั้งเวลา อนาคต ท่อนนี้แบบว่า แรงเหมือนกันนะคะ เหมือนปฏิเสธกรอบคิดเดิมเราไปเลย แล้วบอกว่าทั้งหมดจะจบสิ้นกันเมื่อเราหยุดเขลา ซึ่งก็น่าจะหมายถึงการหยุดปรุงแต่งของจิตนี่แหละ แล้วกุญแจสำคัญก็คือมีจิตรู้อยู่ตอนนี้ ผลลัพธ์ก็คือความรู้สึกเบา เพราะหยุดจะเอาใจไปคิดจิตแต่งปรุง
ใช่ครับ การหยุดเขาก็คือการหยุดความไม่รู้หรืออวิชชานั่นเอง ที่ทำให้เราหลงเชื่อไปว่าไอ้สิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นเกี่ยวกับอดีต อนาคตเนี่ยมันเป็นของจริงเป็นตัวเป็นตน พอเราหยุดความเขลาได้ด้วยจิตรู้หรือสติสัมปชัญญะ ก็คือการรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับสิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันขณะจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ ความรู้สึกทางกาย สภาพจิตหรือความคิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อนั้นล่ะครับ กรอบของเวลาที่เคยผูกมัดเราไว้ คือความคิดถึงอดีตอนาคตเนี่ย มันก็เหมือนจะเอ่ อคลายตัวลงหรือไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป คำว่าเบาที่บทกวีใช้เนี่ย ผมว่าสื่อสภาวะได้ดีมากเลยนะครับ มันคือความเบาจากภาระทางใจที่เราเคยแบกไว้ ทั้งความกังวลเรื่องอนาคต ความเศร้าโศกหรือความยึดติดในอดีต พอเราหยุดส่งใจออกไปปรุงแต่งเรื่องเหล่านั้น ภาระมันก็น้อยลง จิตก็โปร่งโล่งสบายขึ้น การมีจิตรู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยจึงไม่ใช่แค่การทำใจให้สงบแป๊บเดียวนะครับ แต่มันการเป็นการตัดวงจรการสร้างทุกข์ที่ต้นตอเลย คือที่ความคิดปรุงแต่งของเราเอง
อืม การฝึกให้มีจิตรู้อยู่กับปัจจุบันนี้ดูเหมือนเป็นทักษะที่ต้อง แบบว่าอาศัยการฝึกฝนต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เข้าใจปุ๊บแล้วจะทำได้ปั๊บ บทกวีนี้เหมือนกำลังให้เครื่องมือหรือชี้แนวทางปฏิบัติให้เราด้วยนะคะเนี่ย
เป็นอย่างนั้นเลยครับ การรู้ตัวในปัจจุบันขณะเป็นทักษะที่ต้องฝึกเหมือนกันครับ เหมือนฝึกกล้ามเนื้อส่วนที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แรก ๆ อาจจะยากหน่อย เผลอคิดไปเรื่องอื่นบ่อย แต่พอฝึกไปเรื่อยๆ สติหรือจิตรู้ก็จะแข็งแรงขึ้น เราจะเริ่มจับทันความคิดปรุงแต่งได้เร็วขึ้น แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้น การฝึกอาจจะเริ่มง่าย ๆ เลยครับ จากการรู้ลมหายใจ รู้การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน รู้รสอาหารที่กำลังกิน รู้เสียงที่ได้ยิน โดยไม่ต้องไปตัดสินหรือปรุงแต่งต่อยอดอะไร นี่แหละครับ คือการฝึกหยุดจะเอาใจไปคิด จิตแต่งปรุงในทางปฏิบัติจริง ๆ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับเป้าหมายในทางพุทธศาสนาที่บทกวีอ้างถึงท่านพุทธทาสเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่ว่าเป็นการพัฒนาตนให้เข้าถึงสภาวะเป็นพุทธะได้ด้วยตนเอง การเข้าใจเรื่องเวลาและจิตปรุงแต่งแบบนี้ มันเชื่อมโยงกับการเข้าถึงสภาวะนั้นได้ยังไงคะ
ครับการเข้าถึงสภาวะความเป็นพุทธะในความหมายกว้างๆนะครับ ก็คือ สภาวะของการตื่นรู้ การเข้าใจความจริงของสิ่งต่างๆ แล้วก็เอ่อการดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง การที่เราเข้าใจและเห็นจริง ๆ ว่า เวลาในความหมายของอดีตและอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จิตสร้างขึ้นนะ ไม่ใช่ของจริงข้างนอก และการที่เราฝึกฝนจิตรู้ให้เท่าทันความคิดปรุงแต่งไม่ตกเป็นทาสของมัน ก็คือการค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่จิตสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึกตัวตนเรื่องราวต่างๆ ซึ่งไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยแหละครับ ที่เป็นต้นตอสำคัญของความทุกข์ ดังนั้นการปฏิบัติตามแนวทางที่บทกวีชี้แนะ ก็คือการฝึกฝนเพื่อลดละความยึดมั่นในสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นนี่เอง โดยอาศัยการอยู่กับปัจจุบันเป็นฐาน ซึ่งนี่ก็คือหนทางโดยตรงตามหลักพุทธศาสนาเลยครับ ที่จะนำไปสู่การคลายทุกข์ และเมื่อปฏิบัติไปจนถึงที่สุด ก็สามารถเข้าถึงสภาวะแห่งการตื่นรู้ หรือพุทธภาวะได้ การตระหนักรู้ในกระบวนการปรุงแต่งของจิตตัวเอง ว่ามันทำงานยังไง สร้างโลกภายในของเราขึ้นมายังไงเนี่ย จึงเป็นกุญแจที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ในเส้นทางนี้
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากนะคะ แต่ก็มีแง่มุมที่เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ การเริ่มต้นง่าย ๆ จากการสังเกตความคิดตัวเองเกี่ยวกับอดีตกับอนาคต แล้วลองกลับมาอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะคะ
แน่นอนครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าอะไรยิ่งใหญ่แต่แรกเลยครับ ขอแค่ เอ่อเพิ่มความตระหนักรู้ในแต่ละขณะให้มากขึ้น สังเกตเห็นเมื่อใจมันลอยไปอดีตไปอนาคต แล้วก็ค่อยๆ ดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน รู้ลมหายใจ รู้สึกถึงร่างกาย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนแล้วครับ ความเบาที่บทกวีพูดถึง อาจจะไม่ได้เกิดทันทีนะครับ แต่มันจะค่อยๆ สัมผัสได้เมื่อเราฝึกสม่ำเสมอ ลดการแบกสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้น ทีละน้อยทีละน้อย
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองสรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากที่เราคุยกันเรื่องบทกวี บทกลอนสอนจิต เรื่องเวลาจากช่อง RuuLaa แจ้งเจริญวันนี้นะคะ บทกวีนี้ให้มุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเรื่องเวลามากเลย โดยชี้ว่าทั้งอดีตและอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงภายนอก แต่เป็นผลผลิตจากการปรุงแต่งของจิตของเราเอง
ครับผม
การที่เราเข้าไปจมอยู่กับการปรุงแต่งความคิดถึงเรื่องพวกนี้ล่ะค่ะ คือสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เกิดความทุกข์ ความกังวล ความยุ่งเหยิงในใจ เหมือนกับติดอยู่ในคุกทางความคิดเลยนะคะ
ใช่ครับ และทางออกหรือวิธีการที่จะอยู่อย่างผู้ชนะ อยู่อย่างเหนือกาลเวลา ไม่ให้ความคิดเรื่องเวลามาทำร้ายเรา ก็คือการฝึกฝนจิตรู้ หรือสติสัมปชัญญะ ให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวเลยครับที่มีอยู่จริง การรู้ทันความคิดปรุงแต่งแล้วก็หยุดส่งใจไปกับมัน จะช่วยตัดวงจรการสร้างทุกข์ทำให้ภาระทางใจมันลดลง ลดลงจนเกิดความรู้สึกเบา โปร่งสบาย เป็นอิสระมากขึ้น
ค่ะ แล้วการเข้าใจและฝึกฝนตามแนวทางนี้ ไม่ใช่แค่ช่วยลดทุกข์ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงเป้าหมายที่ลึกซึ้งขึ้นในทางพุทธศาสนาด้วย ก็คือการพัฒนาตัวเอง เพื่อลดละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นมา ซึ่งก็เป็นหนทางสู่ความเข้าใจความจริง แล้วก็การดับทุกข์ในที่สุด
สิ่งที่น่าจะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับก็คือ การตระหนักรู้ในกระบวนการปรุงแต่งของจิตตัวเองนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลย การสังเกตเห็นว่าจิตเราสร้างความคิด ความรู้สึก เรื่องราวเกี่ยวกับอดีต อนาคตขึ้นมายังไง มันทำงานแบบอัตโนมัติยังไง การเห็นกระบวนการนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงมุมมอง และการพัฒนาตัวเองไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ไม่ใช่แค่เชื่อตามทฤษฎีนะครับ แต่คือการเห็นจริงในประสบการณ์ของตัวเองเลย
เป็นการคุยที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็ได้ข้อคิดที่เอาไปปฏิบัติได้จริงเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็น่าจะมีคำถามหรือข้อคิดให้ลองเอาไปพิจารณาต่อในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ ลองสังเกตดูจริง ๆ จังเลยค่ะว่า ในแต่ละวันเนี่ยความคิดที่จิตเราปรุงแต่งขึ้นเกี่ยวกับอดีต สิ่งผ่านมาเมื่อวันก่อน และอนาคตสิ่งซึ่งยังมาไม่ถึง มันส่งผลต่ออารมณ์ ความรู้สึกการตัดสินใจของเรามากน้อยแค่ไหน แล้วการที่เราลองฝึกรู้ทันความคิดปรุงแต่งเหล่านี้บ่อยๆ ไม่ต้องพยายามไปหยุดมันนะคะ แค่รู้ทันมัน มันช่วยให้เรารู้สึกเบาขึ้นจากความกังวล ความเศร้า หรือความฟุ้งซ่านต่างๆ ได้จริงไหม ประสบการณ์ตรงของเราเองนี่แหละค่ะ จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลย